ตามที่ผมได้มาลงมือปลูกนะครับก็เนื่องจากมีผอ.นะครับผอ.ที่โรงเรียน
อืม
ชักชวนนะครับว่าเป็นพืชเศรษฐกิจเป็นอนาคตนะครับเนาะอาจจะเป็นเงินออมเป็นมรดก
เป็นเงินออม ครับ ครับ
ให้ลูกให้แก่หลานว่างั้นเถอะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
วันนี้นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็ได้มาเยี่ยมแปลงผู้ปลูกนะครับเป็นแปลงของอาจารย์วิศิษฐ์นะครับอยู่ที่ตำบลท่าสองคอนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับก็ได้มีการออกเยี่ยมแปลงลูกค้าทุกๆแปลงนะครับแล้วก็พยายามจะทำคลิปนะครับให้ผู้ที่สนใจไม้ฮวงหัวลี่สลับพะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามของที่ซื้อ9,000ไปกับของบริษัทนะครับให้อาจารย์เล่าความเป็นมาหน่อยครับว่าทำไมคิดยังไงถึงปลูกไม้ตัวนี้ปลูกไปแล้วจำนวนเท่าไหร่นะครับ
ท่าสองคอน ตามที่ผมได้มาลงมือปลูกนะครับก็เนื่องจากมีผอ.นะครับผอ.ที่โรงเรียน
ครับครับ
ท่านผอ.ชัยยาวินยาสุข
อืม
ชักชวนนะครับ
ครับครับ
เพราะว่าท่านปลูกอยู่ที่ชัยภูมิเป็นหลายหลายร้อยต้น
อืม ครับครับ
นะครับว่าเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ
กำลังจะมานะครับในอนาคตอย่างแน่นอน
ครับ ครับผม
ครับ
แล้วก็เป็นอนาคตนะครับเนาะเป็นอาจจะเป็นเงินออมเป็นมรดก
ครับครับ เป็นเงินออม ครับ ครับ
ให้ลูกให้แก่หลานว่างั้นเถอะ
ครับครับมีความเชื่อยังไงที่จะกล้าปลูกไม้พยุงนะครับเขาไม่ว่าเราเป็นบ้าเลยครับอาจารย์ปลูกไม้อะไรนะฮะ
นะครับ ก็มีบ้างครับมีบางคนก็เขาก็ว่าเอาปลูกทำไปทำไมตัดก็ตัดไม่ได้
อ่า ครับผม
นะครับผมก็เชื่อแน่นะครับเชื่อใน
อืม ของบริษัทนะครับของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็ไปซื้อกล้ามาจากของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนาะ
ครับครับ ครับ ครับผม ครับผม
ครับผมคือการดูแลนะครับบางคนหลายๆคนยังไม่เข้าใจในข้อกฎหมายนะครับ ถ้าพูดถึงว่าไม้พยุงเนี่ยทุกคนก็กลัวกันก่อนละโดยเบื้องต้น
ครับผมครับผม
นะครับแต่ก่อนเนี่ยมันใช่อยู่นะครับแต่นับตั้งแต่นะครับกฎหมายพรบ มาตรา 7 ของพรบป่าไม้นะครับก็ประกาศออกมาเมื่อปี 61 นะครับว่าเขาก็มีการแก้เนาะแก้กฎหมายว่าไม้พยุงเนี่ยก็สามารถปลูกได้ในพื้นที่ดินกรรมสิทธิ์นะครับสามารถตัดได้เคลื่อนย้ายได้ขายได้นะครับแต่ประเด็นสำคัญคือไม้พยุงมันไม่ใช่มีแต่สายพันธุ์บ้านเราเราก็จะคุ้นเคยแต่กับคำว่าพยุงไทย
ครับ ครับผม
ถามว่าพยุงทั้งหมดเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับมีสายพันธุ์ของจีนนะครับที่เรียกว่าไม้ฮวงหัวลี่นะครับจีนเขาก็จะเรียกว่าไหหนานฮวงหัวลี่
ครับ
นะครับสายพันธุ์ของ เวียดนามก็จะคุ้นเคยกับคำว่าเยี่ยหนานฮวงหัวลี่นะครับแล้วก็สายพันธุ์พยุงไทยแต่ถ้ามองดูเรื่องราคาเนี่ยนะครับก็คือราคาเนี่ยถ้าเป็นระดับต้นๆนะครับราคาที่แพงที่สุดในบรรดาพยุงทั้งหมดที่มีอยู่นะครับที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดเนี่ยก็จะเป็นพยุงสายพันธุ์เวียดนามกับสายพันธุ์จีนนะครับที่แพงที่สุดถัดลงมาจะเป็นพยุงสายพันธุ์อินเดียที่เรียกว่าจันแดงนะฮะ
อืม ครับผม
แล้วก็จะเป็นลำดับถัดมาก็จะเป็นพยุงไทยนะครับเมื่อกฎหมายมันได้เปิดอย่างนั้นแล้วนะครับการดำเนินการก็ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนของข้อกฎหมายบังเอิญในกลุ่มไม้พยุงทั้งหมดเนี่ยเป็นไม้ที่ติดในบัญชี2ไซเตส ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการเดินตามกรอบข้อกฎหมายนะครับที่ไซเตสนะครับก็จะสามารถปลูกได้ในที่ดินกรรมสิทธิ์แจ้งขึ้นทะเบียนแปลงปลูกได้ตัดได้แล้วก็นำส่งออกนอกประเทศได้แต่บังเอิญนะครับมีตัวสายพยุงสายพันธุ์ไทยบ้านเรานี่แหละนะครับที่ไปยังติดมติครม. 51 อยู่แม้ว่ากฎหมายมาตรา 7 จะอนุญาตให้ปลูกในที่ดินกรรมสิทธิ์ก็ยังไม่สามารถที่จะตัดและส่งไม้ออกไปยังนอกประเทศได้
อืม
นะครับแต่ทีนี้นั่นคืออีกประเด็นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจพยุงไทยก็สามารถที่จะไปติดต่อขอรับกล้าฟรีได้ตามหน่วยงานที่ให้บริการ นะครับด้านนี้อยู่อย่างเช่นป่าไม้จังหวัดนะครับไปติดต่อหน่วยงานนะครับราชการของแต่ละจังหวัดได้เลยนะครับติดต่อลงทะเบียนรับกล้าฟรีได้แต่ว่า พยุงทำไมเราไม่ได้เน้นไปที่พยุงไทยของบริษัทนะครับเราก็มามองดูว่าพยุงที่มีราคาแพงที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่พยุงไทยนี่นะครับมันเป็นพยุงสายพันธุ์จีนสายพันธุ์เวียดนามนี่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงที่จะดำเนินการตามกรอบข้อกฎหมายได้บริษัทก็ได้ดำเนินการนะครับมีการนำเข้าเมล็ดเข้ามานะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีการขึ้นทะเบียนแปลงเพาะพันธุ์พืชอนุรักษ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วทำทะเบียนคุม นะครับเมื่อทำทะเบียนคุมปั๊บ เราจำหน่ายต้นกล้าไปให้ใครบ้างเราก็ต้องทำทะเบียนคุมว่าผู้ปลูกมีใครบ้างที่เอาไปจำนวนเท่าไหร่กี่ต้นบริษัทขึ้นทะเบียนไว้กี่ต้นมีใครเอาไปปลูกแล้วบ้างนะครับอยู่พื้นที่ไหนบ้างในนี้เป็นเหตุผลที่บริษัทต้องเอามาติดตามดูแลลูกค้าเราไม่ได้มองว่าเราจะเน้นเพียงแค่การขายกล้า นะครับอย่างที่ท่านบอกว่าเอ้ยปลูกไปแล้วจะขายให้ใครก็
ครับ
ประสานที่บริษัทมาซึ่งบริษัทเราก็มีตลาดรองรับให้อยู่แล้วนะครับตรงนี้บริษัทจะออกติดตามลูกค้าในทุกๆปีเราทำไมต้องออกติดตามไม่งั้นเราจะไม่เห็นการพัฒนาการของต้นไม้ว่าท่านดูแลเป็นยังไงบ้างนะครับบริษัทก็จะนำข้อมูลในแต่ละปีไปทำการวางแผนว่าเอ๊ะต้นไม้แปลงไหนที่ดำเนินการไปแล้วอย่างไรบ้างนะครับปฏิบัติอย่างไรบ้างเมื่อต้นไม้ได้ขนาดนะครับเราจะมีการเขียนคำขอตัดได้อย่างไรนะครับแล้วก็สามารถที่จะส่งไม้ออกไปต่างประเทศได้อย่างไรไอ้ตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของบริษัทในเรื่องของการตลาดนะครับแต่เรื่องข้อกฎหมายนะครับไม่ต้องไปกังวลทุกวันนี้นะครับบอกว่า
ครับ
ปลูกแล้วตัดได้ไหมตัดได้ครับ
อืม
ตัดได้เคลื่อนย้ายได้แต่จะต้องปลูกแล้วจะต้องดำเนินการตามกรอบข้อกฎหมายของไม้ชนิดนั้นๆต้องศึกษาไม้ก่อนอย่างเช่นแปลงของอาจารย์เนี่ยก็ปลูกไม้ยืนต้นหลายชนิดนะครับที่ผมมองก็มีทั้งสักนะครับ
ครับ ครับ
มีทั้งพยุง
แล้วก็มีไอ้ยางนาครับ
ยางนานะครับก็มีพยุง
มะค่า
สายพันธุ์ของสายพันธุ์นอกเนาะสายพันธุ์จีนสายพันธุ์เวียดนามที่มาปลูก
ครับเวียดนามมี40ต้นครับ แล้ว
ที่เหลือก็จะเป็นสายพันธุ์ของจีน
เป็น ครับผม
นะครับก็เป็นเรื่องดีครับ
40 60
เพราะฉะนั้นการปลูกไม้นะครับก็ต้องเข้าใจว่าปลูกไม้วันนี้มันไม่สามารถที่จะสร้างผลผลิตให้ในแต่ละรอบปีหรอกนะครับมันต้องอาศัยระยะเวลา
ครับผม ครับผมครับผมอันนี้
นะครับแต่เราต้องวางแผนในการปลูกไม้ครับอย่างเช่นเราปลูกพืชหมุนเวียนนะครับใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตแต่ละปีเนาะ
ครับ
มันก็จะมีพืชรายปีพืชรายเดือนนะครับพืชราย8ปีพืชราย10ปี12ปีหรือ 20ปีก็แล้วแต่อันนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนที่ปลูกใช่ไหมครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับในการปลูกไม้ทุกชนิดมันจะมีคุณค่าและประโยชน์ของ
ครับครับ อ่า ครับ
ไม้ชนิดนั้นของตัวมันเองตลาดมันก็จะมีกลุ่มของตลาดแต่ละกลุ่มใช่ไหมฮะอย่างเช่นกลุ่มของสักเอยเนี่ยก็จะมีตลาดผู้รับซื้ออยู่แล้วนะครับตลาดผู้รับซื้อก็อยู่ที่การประสานงานในระหว่างประเทศ
ครับ ใช่ครับใช่ ครับผม
ส่วนของไม้พยุงไทยนะครับในณปัจจุบันเนี่ยผมก็ตอบได้เลยว่าตัวพยุงไทยเองเนี่ยนะครับก็สามารถตัดได้ นะครับเคลื่อนย้ายได้ ปลูกในที่ดินกรรมสิทธิ์ท่านก็ต้องไปปฏิบัติตามขั้นตอนกฎหมายที่เขาบอกว่าอยู่หากไม่เข้าใจก็สามารถไปสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ครับอย่างเช่นป่าไม้อย่างเงี้ยหรือ
ครับผม
ไซเตสกรมวิชาการเกษตรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะให้ความรู้นะครับในด้านต่างๆข้อกฎหมายต่างๆและระเบียบต่างๆมาให้เราหรือหากใครไม่มั่นใจในการปลูกไม้แต่ละชนิดนี้ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเบอร์บริษัทได้ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ได้นะครับการออกมาติดตามก็ให้ความเชื่อมั่นมาแนะนำถือว่าการได้มาเยี่ยมเยียนเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกันก็คือผมไม่เชื่อหรอกว่าวันนี้
โอ้ขอบคุณมากเลยครับเอออ่าครับผม อ่า
แล้วผมมาดูแลต้นไม้แปลงของอาจารย์ทุกๆปีเนี่ย
ครับ
นะครับถึงเวลาไม้ได้ขนาดแล้วอาจารย์จะไปขายให้คนอื่นนะครับจริงไหมฮะ
<laughs> ครับครับ
แต่ราคามันก็ต้องใกล้เคียงกันจริงไหมฮะอย่างเช่นเอ๊ะ
ครับผมครับผมอ่า
มีนายกมาขอติดต่อซื้ออาจารย์กับบริษัทมาซื้อเนี่ย
อ่าใช่ใช่ ครับ
ซึ่งเราก็ผูกเราก็มีใบรับรองมาให้อาจารย์กันแล้วว่าโอเคยังไงก็ขายให้เรานะ
อ่า
ครับแต่ส่วนเรื่องการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกหรืออะไรนั้นน่ะเมื่อปลูกไปแล้วนะครับตั้งแต่ปีที่3เป็นต้นไปก็สามารถแจ้งขึ้นทะเบียนแปลงปลูกได้นะครับหรือสามารถประสานมายังได้ที่บริษัทซึ่งบริษัทก็มีการวางแผนดำเนินการที่จะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกนะครับตั้งแต่กรกฎาคมปี 2565 ปีหน้านะครับเป็นต้นไปเราก็จะเริ่มดำเนินการเรื่องนี้ให้กับผู้ปลูกนะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมายต่อไป
ครับผม
ซึ่งเอกสารต่างๆนะครับเรากำลังเตรียมรวบรวมแล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอเอกสารในการมาดำเนินการนะครับที่จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าจะได้อุ่นใจ
ครับผม
การปลูกไม้นะครับก็อย่างว่าอาจารย์ครับ ทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ทุกคนไม่มีหนี้เป็นเรื่องดีแต่ทุกคนมีหนี้ก็พยายามจะหาเงินที่จะมาใช้หนี้ครับ
ครับ ครับใช่ใช่
แต่การวางแผนถามว่าบางคนก็
<laughs> ครับ
อาชีพรับจ้างทั่วไปอาชีพอะไรก็แล้วแต่ทุกอาชีพมีความสำคัญหมดแต่ถ้าวางแผนที่ดีอย่างน้อยเรามีพื้นที่ไว้ไม่ได้มากแต่ถ้าเราวางแผนการปลูกไม้ยืนต้นไว้เนี่ยไม้อะไรก็ได้มันก็สามารถที่จะเป็นเงินเป็นก้อนให้เราครับอาจารย์อย่างน้อยวันนี้อาจารย์ดูแลต้นไม้วันหน้าผมเชื่อว่าต้นไม้ดูแลอาจารย์แน่นอน
ครับผม ก็เชื่ออย่างนั้นแหละครับเชื่ออย่างนั้น
<laughs> ครับ แต่ว่า ถ้าปลูกไปแล้วนะครับบางคนถามผมว่าเอ๊ะไม้ ได้กินตอนไหน
อืม
ได้ตัดตอนไหนอันนั้นอย่าเพิ่งไปใจร้อนครับผมว่า
ครับ อืม
ท่านลองคำนวณง่ายๆมีพื้นที่แค่1ไร่เนี่ยนะครับเอาเงิน 100,000 บาทไปฝากธนาคาร หรือเอาเงิน100 บาทไปฝากธนาคารนะครับนับไปประมาณ12 ปี 13 ปีถ้าไม้โต
อืม
ท่านจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่จริงไหมฮะ
ครับ ก็ผมก็เชื่ออย่างนั้นแหละครับจึงมีแนวความคิดอย่างนี้
แต่ถ้าเราปลูกอะไรที่เป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกเชื่อไหมครับลูกหลานเราไม่ได้แย่งที่ดินกันนะฮะแต่แย่งทรัพย์สินที่เป็นอะไรครับไม่ได้แย่งหรอกครับก็คือเอาละถ้าลูกหลายคนถ้าลูกคนเดียวไม่เป็นไรลูกหลายคนก็เขาก็สามารถที่จะขายทรัพย์สินที่เป็นต้นไม้ได้ขายทรัพย์สินที่เป็นผลผลิตจากที่ดินของเขาได้และที่ดินก็ยังคงอยู่ที่เป็นของพ่อของแม่ใช่ไหมครับประมาณนั้นตอนนี้ปลูกไปประมาณกี่ปีครับอาจารย์ครับ
เนี่ยปี6 เดือนนี่แหละ
อ๋อประมาณปี6 เดือนเนาะถ้าอย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องขอโทษอาจารย์ด้วยที่ทางบริษัทเยี่ยมเยียนแปลงช้าไป
ครับ
นะครับด้ว่ยสถานการณ์โควิดเนาะ
ไม เป็นไรครับก็ ครับผม
<laughs> แต่ปีหน้าเราก็มาอีกครับ
ก็ดีแล้วครับ ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับปี
ก็ทำให้เรามั่นใจขึ้นเนาะ
ครับผม ก็ปลูกไปเถอะไม้ครับทุกชนิดมันมีคุณค่าในตัวเองอย่างที่ผมว่านะครับ
ครับครับ
การที่บริษัทออกติดตามไม้เนี่ยเราไม่ได้เป็นห่วงอะไรครับห่วงเกษตรกรที่ไม่ได้ดูแลไม้อย่างเต็มที่ และปลูกไปแล้วบางคนก็คิดว่าเอ๊ะตามกระแสก็คือไม้ตัวนี้น่าจะมาดังเอาไปซื้อมาปลูกซื้อมาปลูกแล้วไม่เคยดูแล
<laughs> ครับ
บางคนไปบอกว่า10 ปีจะได้ขายไม้จะต้องได้ขนาดนะครับผมบอกในหน้าคลิปนี้ได้เลยว่าไม้ถ้าขนาดแก่นของมันได้ขนาดหน้า6เนี่ยนะครับก็สามารถเริ่มขายได้ละนะครับก็ประสานงานที่บริษัทมาแต่ทุกอย่างต้อง
ครับ
ดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายนะครับตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ต้นกล้าพันธุ์ครับ
ครับ
ทุกวันนี้มีการขายกล้าเนี่ยเกลื่อนกันตามอินเทอร์เน็ตเลยครับอาจารย์ต้นละ10 บาทยังมีเลยต้นละ20 บาทยังมีฮะ
ครับ ครับ
ก็ต้องระมัดระวังของถูกมันก็ไม่ใช่ว่าดีเสมอไปหรอกครับมันก็ต้องมีจุดเสียแหละเราต้องตั้งข้อประเด็นไว้ก่อนนะครับของแพงมาก มันก็ไม่ใช่ดีเสมอไปครับไม่ใช่ว่าแพงจนจับต้องไม่ถึงแล้วก็เราต้องตั้งข้อสังเกตก่อนพวกนี้นะครับมันก็มีคนหลากหลายนะครับก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ถ่องแท้นะครับอย่างเช่นที่ขายกันตามอินเทอร์เน็ตลองโทรเข้าไปเช็คดูซิว่า ต้นกล้าเนี่ยที่ท่านประกาศขายอยู่เนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนไว้หรือยังมีทะเบียนคุมไหมนะครับขอดูเอกสารจากผู้ขายก่อนก็ได้เสร็จแล้วฉันซื้อไปปลูกแล้วเนี่ยนะครับ เราจะรับรองเราได้ยังไงว่าเป็นต้นกล้าที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้แล้วอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้น นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าเป็นต้นไม้เถื่อนนะครับผมไม่ใช้คำว่าเถื่อนดีกว่าครับผมใช้คำว่าต้นไม้ที่ยังไม่ได้รับการผ่านการลงทะเบียนอย่างถูกต้องเนี่ย
ครับ
ก่อนที่จะเอามาจำหน่ายให้กับลูกค้าเนี่ยเป็นเรื่องอันตรายเพราะว่าต่อไปเมื่อปลูกไปแล้วนะครับมันไม่มีทะเบียนคุมไม่มีที่มาที่ไปของไม้ท่านจะแจ้งขึ้นทะเบียนแปลงปลูกได้อย่างไรท่านจะแจ้งตัดได้อย่างไรต่อให้ปลูกในที่ดินกรรมสิทธิ์ของตัวเองก็แล้วแต่และสิ่งสำคัญก็คือไม่สามารถส่งออกได้
อืม
นะครับต้องระมัดระวังให้ดีตรงนี้บางทีเราจะเข้าตัดไม้หรืออะไรเนี่ยหนึ่งเราต้องขอดูเอกสารอะไรครับหนึ่งการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกดำเนินการเสร็จหรือยังปลูกในที่ดินกรรมสิทธิ์ เขียนคำขอตัดนะครับเขียนคำขอตัดปั๊บเคลื่อนย้ายปั๊บเราก็ต้องมีหน่วยงานที่อนุญาตให้ส่งออกไม้กลุ่มนี้นะครับออกไปยังต่างประเทศนะครับเชื่อว่าถ้าทำถูกต้องแล้วไม้นะครับในกลุ่มของที่เป็นพืชอนุรักษ์ที่ติดในบัญชี2ไซเตสเนี่ยนะครับอย่างเช่นพยุงเราที่เรากำลังปลูกอยู่สายพันธุ์นอกเนี่ยติดแน่นอนนะครับเป็นไม้ที่ติดในบัญชีแน่นอนและต้องได้รับอนุญาตจากไซเตสถึงจะมีการส่งไปจำหน่ายอย่างประเทศจีนประเทศเวียดนามหรืออีก183ประเทศที่อยู่ตามภายใต้อนุสัญญาของไซเตสนะครับตรงนี้ก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับก็ต้องระมัดระวังส่วนคนที่ขายกล้าแบบผิดๆก็ทำให้มันถูกต้องซะครับมันไม่ใช่เรื่องยากหรอกจริงไหมครับ
ครับ
ถ้าคุณนำเข้ามา ไปดำเนินการอะไรให้มันถูกต้องตั้งแต่นำเมล็ดเข้ามานั่นแหละครับไม่ใช่ว่าคุณเพาะขึ้นมาแล้วคุณค่อยไปแจ้งขึ้นนะฮะถ้าอย่างนั้นไม่ได้นะครับคุณก็ต้องโดนรื้อนะฮะไม่ใช่ว่าเพาะขึ้นมาเป็นต้นแล้วค่อยไปแจ้งนะครับไม่ใช่นะฮะ
อืม อืม
คุณจะต้องมีเอกสารตั้งแต่การนำเข้าตั้งแต่ประเทศต้นทางอย่างเช่นนำสายพันธุ์จีนเข้ามาเนี่ยต้องมีหนังสือที่เข้ามา
อืม
นะครับอย่างถูกต้อง
สายพันธุ์เมล็ดใช่ไหมครับ
เป็นเมล็ดนะฮะ
อืม
ต้องได้รับอนุญาตจากประเทศต้นทางจากจีนจากเวียดนามนะครับเมื่อนำมาถึงไทยเราก็ต้องไปแจ้งหน่วยงานและทำตามขั้นตอนนะครับกว่าจะขึ้นมาเป็นต้นเนี่ยต้องผ่านกระบวนการของไซเตสที่เขาต้องมาตรวจนับจำนวนต้นกล้าถึงจะได้รับการขึ้นทะเบียนว่าต้นไม้ทำเพื่อการค้าเท่าไหร่ทำเป็นแปลงพ่อแม่พันธุ์เท่าไหร่นะครับหรือบางคนก็ทำเพื่อการค้าอย่างเดียวก็ได้ถ้ามีเอกสารตัวนั้นยืนพื้นไว้แล้วเนี่ยท่านก็ต้องจำหน่ายตัวต้นไม้ตามจำนวนที่ได้รับการขึ้นทะเบียนแต่เราก็ต้องทำทะเบียนคุมครับมันไม่ใช่ไม้ทั่วไปที่จะต้องมาซื้อขายแล้วไม่มีใบอะไรกันเลยนะครับอันนี้แต่ถ้าท่านจะปลูกไม้ที่ไม่ได้ติดอยู่ในบัญชีก็ปลูกได้เลยครับอย่างเช่นปลูกสักเนี่ย
ครับ
ไปติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหรือบางคนเขาเพาะสักขายก็ซื้อมาได้ครับเพราะมันเป็นไม้ที่ไม่ได้ติดในบัญชีอยู่แล้วอันนั้นก็ง่ายครับมันต้องศึกษาข้อกฎหมายเรื่องไม้อันนี้เป็นห่วงครับเป็นห่วงวันนี้ก็บริษัทก็ดีใจนะครับที่ได้มาเยี่ยมแปลงแล้วก็เห็นพัฒนาการของต้นไม้ปีกว่าๆเราก็จะได้มาให้คำแนะนำ
ครับ
นะครับปีหน้าคงสวยกว่านี้
ครับผม
นะครับ
อืม
อาจารย์ก็คงดูแล
อืม
ต้นไม้ที่อยู่ในจำนวน
ครับ 100ต้นครับ
100 ต้นนะครับอยู่ในแปลงนะครับคิดว่าบางต้นอาจจะได้ขายตามระยะเวลา
ครับ ครับ
ที่ท่านอาจารย์ถามว่าเอ๊ะปลูกกี่ปีแล้วจะได้ขายเราจะมองว่ากี่ปีดีกว่า
ครับ
ให้เรามองว่าถ้าได้ขนาดตั้งแต่แก่นของมันหน้า6ขึ้นไปแล้วถ้าเราเจาะดูแล้วประเมินแล้วก็สามารถขายได้แต่โดยปกติบางต้น10 ปีเขาก็ขายได้ละถ้าการดูแลดีดินดีอากาศดีเนาะนะครับแต่บางต้นอาจจะขยับไป12
ครับผม
ปี15 ปีก็แล้วแต่นะครับการต้นไม้มันโตไม่เท่ากันนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแปลงอาจารย์
ครับผม
มากๆ แล้วก็หากใครสนใจนะครับ กลุ่มผู้ไม้ปลูกฮวงหัวลี่ผ่านมาที่สารคามนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาเบอร์โทรของอาจารย์ได้เพื่อมานั่งเยี่ยมชมนะครับ นั่งพูดคุยนะครับ หรือถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน แล้วก็ได้มาเยี่ยมชมแปลงแต่ละจังหวัดนะครับ
ครับ
ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับอาจารย์ครับ
ครับ 0828487854 ครับ
ครับ ถ้าผ่านมาที่ตำบล
ท่าสองคอน
ท่าสองคอนนะครับอำเภอ
เมือง
เมืองจังหวัดมหาสารคามโทรหาอาจารย์
จังหวัดมหาสารคาม วิศิษฐ์แก้วหานามครับ
วิศิษฐ์แก้วหานามได้เลยนะครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน แล้วก็เดินทางไปด้วยกันให้ถึงฝั่งนะครับ จนกว่าจะส่งไม้ไปยังตลาดปลายทางนะครับ ร่วมกับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ